เจ้าขนุนที่ไหน
เออ ปุ้นไหนเนี่ย
เออ แม่ติดกระจกบานนี่บานเนอะ แม่เนอะ นี่นะ
เจ้า นี่บาน เรื่องหลังปุ้นติดเนาะ
เดี๋ยวหลังนี่เดี๋ยวผมบอกดูกัน อันนี้สองห้องครับ ติดตัวนี้บานหนึ่ง
เจ้า
ติดตัวนี้นะ
เจ้า
นี่นะบานหนึ่ง
เจ้า
โซ่บริสุทธิ์โตความสำเร็จ ปัดเป่า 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 สิ่งชั่วร้ายจงออกไป
เจ้าขนุนที่ไหนนี่แม่
ไป
เจ้าขนุนปุ้นเหรอ
ไป มา
เนี่ย
อันนั้นน่ะสำคัญที่สุดละนั่นนะ อาจ๋ารย์เน้นไว้เด้ออาจ๋ารย์ ครับ อาจ๋ารย์เน้นเลยครับ
อ๋อ ขนุนเอาเป๋นแผ่นแผ่น
อ๋อ นี่นะ เป๋นนี่แหละ
เจ้า
โอ้ นี่แหละ เดี๋ยวเริ่มมาเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตปลุกเสกก่อน
เจ้า
เอาเต็มที่เลยครับอาจ๋ารย์
ออกไป สิ่งชั่วร้ายออกไป
เต็มที่แล้วครับอาจ๋ารย์ เอาเต็มที่เลยครับ
ไป ออกไป
เนี่ยมันจะได้
ออกไป สิ่งไม่ดีชั่วร้ายออกไป สิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งดีๆ จงเข้ามา สิ่งดีๆ จงเข้ามา เพียง แม่ ผมทำสีนี้ให้เรียบร้อยแล้วเนอะ
ตอนนี้สบายใจ
ตอนนี้จะได้สบายใจแล้ว
เจ้า
อ่ะ ส่วนน้ำมนต์อันนี้ เอาเก็บไว้บนหัว
เอาไว้บนหัวเนอะ
เจ้า
เอานี่ เอาไปเอาไว้บนหัว เจ้า เราจะหลับสบาย
เจ้า
ครับ อย่าไปทิ้งนะ
เจ้า
เอาไว้บนหัวเนอะ
ก็อันถ้ารู้สึกว่าตอนไหนตี้มันจะมีอย่างชั่วร้ายอย่างเข้ามา คือเอาน้ำมนต์เนี่ยไปปัดปัด
ปัด ปัด ปัดใส่เลย
เจ้า
ครับ
รับรองว่าแม่แค่นี้คือหายละ บ่มีอะหยังมากวน
ขอบคุณ
รู้สึกดีเหรอ
รู้สึกดีเจ้า ดีเนาะ ดีกะ ดีเจ้า
เอาไว้นี่ คือสองข้างเนี่ย ผมจัดการทั้งหมดแล้วนะ
เจ้า
ต่อไป เขาฮั้วเขาก็สูง นี่ก็สูงละ
เจ้า
เขาบ่มีใครอย่างเขาได้ แล้วก็ภูตผีปีศาจหรือว่าสิ่งอะหยังตี้ของอย่างเนี้ย ผมแก้หื้อทุกอย่างละ หายตอนนี้นะ
เจ้า
คือผม แต่เนี่ย ผม ของเนี่ยมันอาจจะเข้าตั๋วผมหน้อยนึ่ง
เหมือนกั๋นแน่
เออ แต่ว่า
เข้ามาเหมือนกั๋นนะ
แต่เดี๋ยวผมไปนั่งสมาธิก็เดี๋ยวจัดการ แต่แม่ผมมีแล้ว ผมจัดการดูดออกทั้งหมดแล้ว
อาจ๋ารย์